เป็นที่ ทำรังของแมลงชนิดนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ น่าจะมีเหล็กในนะครับแต่ว่าตัวยังเล็กอยู่นะครับหรือว่าอาจจะไม่แข็งแรงนะครับ ก็เลยแทงนะครับ แทงผ่านผิวหนังไม่เข้า ผ่านไป7วันนะครับก็มาดูกันนะครับหลังจากที่ใส่ไว้ใน ถุงตะข่ายนะครับ กันแมลงนะครับที่ห่อจันอินทผลัมนะครับ น่าจะมีตัวนะครับอยู่ด้านในนะครับชมนะครับ มองเห็นแล้วนะครับ มีตัวนะครับ ที่ ออกมาจาก ก้อนดินนะครับที่มา มีตัวอะไรบางอย่างนะครับมาทำรังไว้ในก้อนดินนะครับ ก้อนดินที่ ด้ามนะครับของ ที่รับ ใบเลื่อยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ที่รับคมเลื่อยนะครับท่านผู้ชมนะครับนะครับมีตัวมองเห็นตัวอยู่นะครับ อยู่ด้านในนะครับประมาณ 2-3 ตัวนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมนะครับ ตัวเล็กๆนะครับที่อยู่ด้านในนะครับ ด้านในถุงตะข่ายนะครับ นี่ก็ยังไม่ตายนะครับอยู่ด้านในน่าจะออกมาประมาณวันสองวันนะครับ ไม่ทราบว่าเป็นแมลงชนิดไหนนะครับท่านผู้ชมนะครับ ที่เห็นมี2ตัวนะครับท่านผู้ชมนะครับ มี2ตัวนะครับ ครับน่าจะมีเยอะกว่านี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ ที่เห็นก็มี2ตัวนะครับ ก็ยังไม่ทราบว่ามีพิษหรือไม่นะครับท่านผู้ชมนะครับ เห็น2ตัวนะครับ มีลักษณะนะครับเป็นรูนะครับ เมื่อเขาเป็นตัวเตรียมวัยนะครับก็จะเจาะรูออกมาลักษณะแบบนี้นะครับ มีรู นะครับ ต้องออกดูนะครับว่ามีเป็น ตัวดักแด้หลงเหลือไหมนะครับ ไม่มีนะครับออกไปหมดแล้วนะครับท่านผู้ชมมีครับ นี่ครับ ยังมีเหลืออยู่นะครับนี่ครับ เป็นตัวดักแด้นะครับดักแด้ครับ ก็มีตัวอยู่ด้านในนะครับ ตัวเต็มวัยแต่ยังไม่แข็งแรงพอนะครับที่จะ ออกมานะครับออกมาจาก นะครับ นี่ครับ น่าจะอีก 2-3 วันนะครับ น่าจะแข็งแรงนะครับปีกแข็งแรงนะครับก็จะออกมาจาก รูนะครับรู ที่ ตัวอื่นเจาะไว้นะครับท่านผู้ชมนะครับหรือว่าอาจจะเจาะออกมาเองนะครับเจาะดินออกมาเองนะครับท่านผู้ชม เมื่อเป็นตัวเต็มวัยนะครับ ครับในถุงนะครับที่ มีตัวนะครับเต็มใบนะครับอยู่ด้านในนะครับ ครับ ก็พยายามนะครับ ใช้เหล็กในนะครับแทง นะครับแทง เนื้อในนิ้วของผมนะครับ แต่เขาอาจจะยังไม่แข็งแรงพอนะครับ ที่จะ ใช้เหล็กในนะครับ แทงเข้าเนื้อนะครับเนื้อในนิ้วของผมนะครับท่านผู้ชมนะครับนี่ครับ เขาพยายามนะครับท่านผู้ชม นะครับ นะครับคือตัวนะครับที่อยู่ใน ก้อนดินนะครับ ที่มาหุ้มด้ามนะครับด้าม ของ ที่รับคมเลื่อยนะครับนี่ครับ ตัวนี้เองนะครับท่านผู้ชมนะครับนี่ครับ ก็พยายามใช้เหล็กในนะครับ แทงนะครับ ก็ไม่รู้ว่ามีพิษหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ใช้เหล็กในแทงไม่เข้านะครับ
ก็มาดูอีกหนึ่งตัวนะครับ น่าจะอยู่ด้านในนะครับ
แล้วก็ เจอแล้วนะครับว่า ตัวอะไรอยู่ด้านในนะครับนี่ครับตัวนี้แหละครับยังไม่รู้ว่าเป็นแมลงชนิดไหนนะครับท่านผู้ชมนะครับ ที่อยู่ใน ก้อนดินที่ นำมาทำรังนะครับ บนด้ามของ ที่ลับคมเลื่อยนะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่นะครับคือตัวนะครับ ก็ เป็น แมลงชนิดหนึ่งนะครับท่านผู้ชมนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวเต็มวัยนะครับ ตัวเต็มวัย พอแข็งแรงนะครับเขาก็จะบินออกไปนะครับ ในธรรมชาติแล้ว ก็จะเป็น วงจรชีวิตของเขานะครับ ในการวางไข่ในก้อนดินแล้วก็หาดินมา ห่อหุ้มนะครับ อาจจะเป็น ด้ามมีดนะครับ หรือว่าด้าม พร้าหรือว่าอย่างอื่นนะครับ หรือตามผนังต่างๆนะครับ ที่พบเห็นลักษณะก้อนแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นแมลงชนิดอื่นก็ได้นะครับ ที่ไปทำรังนะครับบนด้ามมีดนะครับ โดยใช้ดินนะครับ ดินทำเป็นก้อนแล้วก็ มีโพรงอยู่ด้านในนะครับท่านผู้ชมใช้วางไข่นะครับ วางไข่ เป็นที่ ทำรังของแมลงชนิดนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ น่าจะมีเหล็กในนะครับ แต่ว่าตัวยังเล็กอยู่นะครับ หรือว่าอาจจะไม่แข็งแรงนะครับ ก็เลยแทงนะครับ แทงผ่านผิวหนังไม่เข้านะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็มาลงคลิปนะครับให้ท่านผู้ชม ได้ชมกันนะครับว่า ท่านผู้ชมน่าจะเคยเห็นนะครับ ตามผนังบ้านเรือนหรือว่า ที่ต่างๆนะครับ อาจจะเป็นต้นไม้นะครับหรือว่ากิ่งไม้นะครับหรือว่า ด้ามมีดนะครับ ด้าม อะไรก็ได้นะครับที่เราไม่ค่อยใช้งานนะครับ เขาก็จะ มาทำรังนะครับ พบแล้วนะก็คือตัวนี้เองนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับสวัสดีครับ นี่ครับตัวนี้นะครับ เหล็กในนะครับยังอ่อนอยู่นะครับ เขาไม่สามารถที่จะแทงทะลุผิวหนังผมได้นะครับ น่าจะมีพิษอยู่ครับอาจจะมีพิษ ไม่แรงนะครับท่านผู้ชมนะครับ